เรื่อง Monster Hunter เนี่ยมีความสนใจยังไงบ้างความรู้สึกแรกที่รู้สึก
รู้สึกท้าทายครับสุดหล่อมันมีความแบบยากสำหรับผมแต่ว่ามันเป็นเกมโซที่ไม่โซ
อืม ยังไง
เพราะว่ามันไม่ใช่ปีศาจ
มันในเรื่องมันแบบไปล่า monster แต่ของโซคือแบบมีปีศาจมีเรื่องเทพนู่นนี่นั่นว่างั้น
ใช่เพื่อนสุดหล่อ
อืม
แน่นอน
ส่วนตัวผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ อย่างของโซเนี่ยมันก็จะมีบอสข้างทางบ้างแบบพวก skeleton ซอมบี้อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่เพื่อน
เออแต่ทุกตัวของมอนฮันเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นบอสให้เราไปตีแล้วก็จบเป็นด่านๆการล็อกเป้าของ Dark Souls อย่างเงี้ยมันก็จะแบบเวลาตีมันก็จะดูดเป้าเลยสังเกตใช่ปะ
ใช่ใช่
เออแต่มอนฮันเนี่ยสังเกตไหมถ้าเล่นภาค World นะมันจะแบบเราต้องหันตัวเองเนาะภาค World อ่ะ
เออใช่เราต้องหันเอง
เออ ใช่เราต้องหันให้หน้าตรงแล้วตีแล้วทีเนี้ยต่อมาเนี่ยก็คือ mechanic หลักของภาคนี้เลยเรื่อง focus mode
มันคืออะไร focus mode
focus mode เนี่ยถ้าพูดให้เห็นภาพแบบมันจะเป็นการเหมือนกดเล็งขึ้นมา เป็นเป้ากลางจอเหมือนเกม FPS เลยแล้วเราก็สามารถหันตัวละครไปทางทิศไหนก็ได้ที่เป้านั้นมองนึกภาพออกไหม
Yeah bro
มันน่าสนใจแล้วก็มันเป็นการต่อ moveset ของหลายอาวุธได้ดีมาก
ก็คือมีความยุ่งยากแต่เพิ่มมิติการเล่น
มัน มันแปลกใหม่ตรงที่แบบมันต้องมานั่งเล็งเนาะปกติเราเล่นมอนฮันเราแบบเราไม่ได้เล่นเกม
อืม
shooting กันนะเราต้องมานั่งเล็งมอน
อืม
เออ